วันที่สาม โกรธก็โกรธเถิด แต่อย่าทำบาป จงคำนึงในใจเวลาอยู่บนที่นอนและสงบอยู่ สดุดีบทที่สี่ข้อสี่
ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน หัวข้อที่หนึ่ง อธิษฐานที่เราจะไม่หลงทำบาปแม้ถูกยั่วยุ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นความชอบธรรมและความจริง ในยามที่ข้าพระองค์รู้สึกโกรธหรือว้าวุ่นใจ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ไม่หลงไปในหนทางแห่งความบาป โปรดให้ข้าพระองค์หยุดนิ่ง ไตร่ตรองถึงพระคุณและสติปัญญาของพระองค์ เพื่อให้ข้าพระองค์ตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ด้วยใจอ่อนโยนและเปี่ยมด้วยความรัก ขอให้ข้าพระองค์เรียนรู้ที่จะวางใจในพระองค์เสมอ แม้เมื่อเผชิญกับความไม่ยุติธรรม ขอให้ความสงบของพระองค์ครอบครองจิตใจของข้าพระองค์ และนำข้าพระองค์ไปในหนทางที่ชอบธรรม อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน หัวข้อที่สอง อธิษฐานเพื่อการตกแต่งสถานที่สำหรับวันอีสเตอร์ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นแสงสว่างและชีวิต ในขณะที่ข้าพระองค์เตรียมตกแต่งสถานที่สำหรับการเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์ ขอให้ทุกสิ่งที่ถูกจัดวางสะท้อนถึงพระสิริของพระองค์ โปรดให้สีสัน ดอกไม้ และแสงสว่างในสถานที่นี้ เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ แห่งการคืนพระชน และความหวังที่พระองค์ประทานแก่โลก ขอให้ทุกคนที่เข้ามาสัมผัสถึงความรัก และพระคุณของพระองค์ ผ่านบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความยินดี ขอให้การจัดเตรียมนี้เป็นการถวายเกียรติแด่พระองค์ และนำใจทุกคนให้ใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ